สวัสดีครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายปลายสุดของทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับ สเปนชิงชนะเลิศกับทีมชาติอังกฤษนะครับ ว่ากันถึงเรื่องของสภาพทีมอังกฤษสมบูรณ์นะครับ ท่านเซอร์กาเรธ เซาเกตนั้นพร้อมใช้นักเตะทุกคนนะครับ ขณะที่สเปนหลุยส์เดลาฟอนเต้จะได้ขุนพลคนสำคัญกลับมาพ้นโทษแบนนะครับดานี่กาบาคารกับโรแบงเลอนอกมองขณะที่เปดรียังมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าก็คาดว่าจะพักอีกอย่างน้อย สอง สัปดาห์ด้วยกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามดานี่โอโมพร้อมจะลงสนามอยู่แล้ว เมื่อกาบาคารกลับมาเมื่อเลอนอกมองกลับมานาโชกับเกซุสนาบาจะกลับไปนั่งสำรอง อูไนซิมอนจะเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวากาบาคารแบ็คซ้ายมาร์กูกูเรยาคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟนะครับจะใช้โรแบงเลอนอกมองยืนกับไอเมริกลาปอกตรงกลางโรดรีฟาเบียนลูอิสแล้วก็ดานี่โอโมแนวรุกนิโกวิลเลียมส์อัลบาโรโมราตาและก็ลามินยามาลนะครับขณะที่อังกฤษวันนี้นะครับผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดแนวรับก็จะมีมาร์คเกฮีจอห์นสโตนคลายวอลเกอร์นะครับทางด้านขวาบุกโยซาก้าตรงกลางมีไรซ์คอบบี้เมนูนะครับซ้ายเป็นเคแลนทิปเปียจูดบลิงแฮมกับฟิลโฟเดนเล่นเป็นหน้าต่ำแล้วก็หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นบอลต่างสไตล์กันอย่างสุดขั้วเลยนะครับสเปน passing ดี skill ดีนะครับแล้วก็ individual ก็ดีแล้วชุดนี้อย่างที่ทราบกันดีครับเล่นเร็วขึ้นเล่นแนวลึกมากขึ้นกล้าได้กล้าเสียมากขึ้นเล่นสวยงามด้วยแล้วก็ยังมีจังหวะการ pressing ที่ดุดันน่ากลัวด้วยนะครับขณะที่อังกฤษนะครับก็ยากที่จะระบุเหมือนกันว่าสไตล์ไหนแต่ที่แน่ๆคือเป็นทีมที่เล่นเกมรับเดินเกมอย่างระมัดระวังทุกย่างก้าวค่อนข้างที่จะเน้นความชัวร์แล้วก็อาศัยจังหวะความสามารถความพิเศษของนักฟุตบอลในทีมนะครับอย่างแฮร์รี่เคนจูดเบลลิงแฮมฟิลโฟเดนบุกโยซาก้าเป็นตัวเข้าทำเป็นตัวตัดสินเกมอังกฤษน่ากลัวตรงที่พวกเขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งผ่านความเป็นความตายมาหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะเกมกับสโลวาเกียหรือการพิฆาตฮอลแลนด์ในช่วงนาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งทำให้อังกฤษยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจชุดนี้ไม่ต้องเล่นสวยไม่ต้องเล่นอย่างมีสไตล์นะครับไม่ต้องครองบอลเยอะแต่ขอจังหวะเน้นๆพาสแม่นๆสักจังหวะสองจังหวะเป็นประตูได้เลยนี่คือความน่ากลัวของอังกฤษเจอกับสเปนต้องบอกว่ายากที่จะคาดเดาเหมือนกันนะครับแต่ผมมองว่าถ้าหากว่าสเปนจะชนะอังกฤษน่าจะชนะในเวลาก็คือรัวยิงอังกฤษเลยครับแต่ถ้าอังกฤษจะเป็นแชมป์อาจจะลากสเปนไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษหรือยิงจุดโทษบอลอาจจะออกมาสองมุมนี้ครับอย่างไรก็ตามถ้ามองกันในแง่ของฟุตบอลล้วนๆผมยังมองว่าสเปนดูดีกว่าอังกฤษรูปแบบการเข้าทำชัดเจน ตัวเปลี่ยนเกมอาจจะน้อยลงไปหนึ่งตัวเพราะว่าเปดรีเจ็บนะครับแต่ศักยภาพโดยรวมแล้วถ้าเล่นได้ตามมาตรฐานผมยังมองว่าอังกฤษต้านไม่อยู่เพราะว่าแนวรับของพวกเขาก็ไม่ถึงกับแข็งแกร่งมากนะครับฟันธงว่าอังกฤษจะแพ้ให้กับสเปนและสเปนจะเป็นแชมป์ยูโรสมัยที่สี่ในประวัติศาสตร์ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ